นี่หัวมันอ้วนกว่าเนอะ
อืม
แล้วเตี้ยกว่าด้วยนี่
ตื่นเช้ามาก็ทำงานกันเลย ขยันจังเลยทีมงานนะ
อืม
วันนี้ได้ช่างทีมงานมาจากเมือง อีสานใต้ มาช่วยขีดลาย
ออกมาจากบังเกอร์
ออกมาจากบังเกอร์ <laughs> อ๋อ หนี หนีกระสุนใช่ไหม หนีกระสุนมา เออหนีกระสุนมากบดานที่เมืองพิษโลก
นี่แหละ
ทำกระทง
เออไม่ได้เปิดแอร์
ประกวด
ใช่
ที่ จังหวัดสุโขทัย
สรุปแล้วกลับบังเกอร์ดีกว่าอยู่นี่เหนื่อยเหลือเกิน
เออ อันนี้ทำอะไรน้องแชมป์ เขาเรียกอะไรนะสวยจัง
อันนี้เย็บแบบค่ะ
เย็บแบบเนาะโอ้โหดูดูดูขอดูใก่ล้ๆหน่อยได้ไหม
ใช อย่าซูมเล็บนะคะ
สวยมาก
อายเขา
ทำไม
เขิน เพิ่งดำนามาเล็บเหลือง
<laughs> ขนาดดำนามาเนี่ย โอ้โห ดู แม่คุณมือ
เมื่อก่อนก็ลากคันไถ่นั่นแหละเขาเลื่อนเขาเลื่อนนะได้
ทำงานได้สวยมาก
เลื่อน
แล้ว
ใช่ไหม
ยศ
ใช่
<laughs>
เลื่อนตำแหน่ง
เอออยู่มานานอยู่มานาน
เออ ค่อยๆทำไปเนาะ โอ้ ใกล้เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกนะครับ
แต่เป็นวุ้นเผาฟาง
ตอนนี้กำลังเตรียมอะไหล่อุปกรณ์ ช่วยกันคนละไม้คนละมือ